มาจ้าครัวแล้วแต่จุ๋มกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนู ไข่เจียว <laughs> วันนี้เราจะมาทำเมนู กุ้งผัดพริกเผา <coughs> จริงๆอยากกินขนมปังไส้พริกเผาหมูหยองนะ แต่ว่าเอามาผัดใส่กุ้งก่อน เดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิปให้ดู เนี่ยพูดไปพูดมาเจียวไข่เสร็จละ อ่ะ เมนูหลักกันต่อเลยไม่ล้างกระทะค่ะ ใช้น้ำมันที่เจียวไข่เลย สักพักพริกก็ไหม้จ้าไม่ได้กิน ดูพริกสีดำเห็นไหม แล้วก็ใส่พริกเผาลงไป แล้วก็ผัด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  แล้วก็ใส่หัวหอม แล้วก็กุ้งฝอย ผัดไปสักพักเราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะ ใส่ ซอสซีอิ๊วน้ำตาล แต่ว่าจริงๆไม่ควรใส่น้ำตาลเพิ่มนะเพราะพริกเผามันหวานอยู่แล้ว แล้วเราใส่พริกเผาเยอะเกินไป แต่มันก็นัวอยู่นะ มันก็จะออกหวานนำ หวานเค็มนิดๆ เสร็จละโอ้โหแม่ผีเรือนทำกับข้าวได้เร็วมากเลยวันนี้ ผัดไปผัดมากุ้งหาย กุ้งเหลือตัวจี๊ดเดียวเองอะทุกคนดูดิ เสร็จแล้วไปกินกันเถอะดู ไข่เจียวก็อร่อย โอ้โห แม่ผีเรือนไปกินแล้ว บ๊ายบาย